ไม่รู้เหมือนกันนะครับเพราะผมซื้อมาเขากินบอกว่าไม่ต้องใช้ยาระบายใช่ไงก็มันเป็นยาระบายในตัวไง <laughs> มันเลยไม่ต้องใช้ยาระบายไงมันเป็นยาระบายในตัวอยู่แล้ว เดี๋ยวมันจะถ่ายของมันเองไง เทวดามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทวดามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันได้ไหมครับ หมายความว่าอะไรไม่เข้าใจเทวดามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหมหมายความว่าไงวะ ทำไมบางคนบางกลุ่มรู้ว่าสิ่งที่ทำนั้นมันผิดแต่ทำไมถึงยังทำอยู่ก็ไม่ละอายชั่วไงไม่กลัวบาป กระทะทองแดงต้นนิ้วมีไหม ก็คงมีอยู่ละมั้งการทรมานมันมีทุกรูปแบบแหละ เออสาธุถ้าทาลูกกลิ้งไม่ได้สบู่หอมๆยาสีฟันหอมก็ใช้ไม่ได้สิครับก็อาจารย์พูดนี่ไงว่าล้างออกไหมล่ะ ใช้ยาสีฟันบ้วนปากหรือเปล่า อาบน้ำล้างน้ำออกไหมก็ล้างออกนี่ก็พูดอยู่เมื่อวานไม่ได้ฟังเหรอ ว่าให้ล้างออกแล้วเราทาโลออนเราล้างออกไหม เอาน้ำล้างไหมทาเสร็จแล้วไปกลับไปอาบน้ำไหมก็ไม่นี่เราทาติดตัวไปนี่กลิ่นหอมมันก็ติดอยู่นี่ ร่างกายอ่ะมันใช้สบู่หอมแค่ไหนเอาน้ำล้างออกกลิ่นมันก็ติดอยู่แป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็ดับไปเพราะเหงื่อมันออก ทำได้ต้องล้างออกไงคำถามอ่ะล้างไหมล่ะ สบู่จะหอมไม่หอมไม่ใช่ประเด็นเพราะสุดท้ายต้องใช้น้ำชำระออกไง แต่น้ำหอมที่เราฉีดมันไม่ได้ใช้มันไม่ได้ล้างออกไง อืม ผมว่า เออ ครีมอาบน้ำมันไม่ออกมันยังลื่นๆมันจะไม่ออกได้ยังไงถ้ามึงยังลื่นอยู่แสดงมึงอาบน้ำไม่เกลี้ยงแล้วทั้งนั้นอ่ะ เออกลับไปอาบใหม่ คนพวกนี้มี เขาบอกว่าเรื่องกฎแห่งกรรมไม่เป็นเรื่องจริงไร้สาระควรทำอะไรกับพวกนี้ก็ไม่ต้องไปทำจะไปทำทำไมมันก็เรื่องของเขาเขาอยากจะคิดอะไรมันเกี่ยวอะไรกับเราไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรานี่ เราไม่ได้ไปรับผลจากเขานี่เขาไปพูดรับผลจากความคิดนั้นนี่เราไม่ได้ไปรับผลจากเขาจะไปยุ่งกับเขาทำไม เออสาธุ การนั่งสมาธิต้องมีศีลห้าประกอบด้วยหรือเปล่าครับ อ่ะแล้วก็ก็ใช่ก็ถูกต้องแล้วในขณะที่นั่งสมาธิทำผิดศีลห้าไหมล่ะ ก็ไม่ผิดนี่ก็นั่นไงประกอบด้วยศีลห้าแล้ว มีเมียหลายคนผิดศีลไหมครับ มันก็ต้องดูไงว่ามันมันมันมีรายละเอียดไงมันต้องดูว่าอนุญาตกันหมดทุกฝ่ายหรือเปล่าอย่างเงี้ย กลีเซอรีนยังลื่นๆอยู่เออลื่นๆอยู่มันก็ไม่เป็นไร มันจะเป็นอะไรล่ะ มันไม่ใช่น้ำหอมเอามาฉีดมันไม่ใช่ครีมทาผิว มันใช้น้ำล้างออกไปแล้วไอ้ที่มันติดอยู่มันเป็นมอยเจอไรเซอร์ มันเป็นเรื่องของกระบวนการการทำงานของครีมอาบน้ำแต่เราล้างแล้วไงมันมีอยู่แค่ไหนก็ตามนะมันไม่ได้ผิดอะไร แต่ไม่ใช่ว่าเราเอาครีมไปทาทับมันไงเอามอยเอาครีมทาผิวไปทาอย่างเงี้ยอันนี้เรียกว่าชำระอันนี้เรียกว่าชโลมอันนั้นมันเรียกว่าชำระล้างร่างกายเราต้องแยกให้ออกอันไหนคือการทำความสะอาดอันไหนคือการประคับประคองรักษา หรือบำรุง แยกแค่นี้ยังแยกกันไม่ออกเลย หากมีความแยบคายในการพิจารณากันหน่อยอันไหนคือเรียกว่าทำความสะอาดอย่างนี้พระก็ไม่ต้องล้างจานสิ ใช่หรือเปล่าไม่ต้องล้างมือไม่ต้องล้างหำ ไม่ต้องซักผ้า ใช่ไหมล่ะ ก็ในเมื่อกลิ่นมันก็ติดผ้ามันจะหลีกเลี่ยงในการกลิ่นติดผ้ามันจะติดยังไงมันยังไงมันก็ติดอ่ะกลิ่นผงซักฟอกเลยมันก็ติดผ้าจะให้ทำยังไงอ่ะ ไม่ต้องใช้ยาสระผมไม่ต้องใช้แปรงสีฟัน เราต้องเข้าใจว่าการชำระล้างหรือการทำความสะอาดก็อย่างหนึ่ง การบำรุงผิวพรรณก็อย่างหนึ่ง เออ แยกให้ออก